จากสถานการณ์ปัจจุบัน การชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ในหลายประเทศ ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ และชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ผู้คนหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น
จากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา กลุ่มของพวกเราเห็นผลกระทบจากโควิด จึงคิดโครงการปลูกผักสวนครัวรอบรั้วกินเองขึ้น โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน มีผักปลอดสารพิษไว้รับประทาน และมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วย สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลนิภา บุญหาญ สาขาวิชาการประถมศึกษา รหัสนักศึกษา ศูนย์หนึ่งแปด วันนี้จะมาจะพามาดูผักสวนครัวบริเวณรอบบ้านที่ปลูกไว้ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นต้นพริกค่ะ นี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชมนตั้งศรีทรัพย์นะคะ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะพาไปดูแปลงผักที่บ้านของดิฉันค่ะ ซึ่งปลูกเองนะคะ มีผักหลากหลายชนิดมากเลยค่ะ จะมีผักอะไรนั้นไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกวรรณแก้วละมุน สาขาการประถมศึกษา รหัสนักศึกษา ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปดูพืชผักสวนครัวในภายในบ้านกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุดารัตน์ หอมจันทร์ รหัสนักศึกษา ศูนย์ศูนย์สาม ค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาไปดูผักสวนครัวในบ้านกันนะคะ
กลุ่มของพวกเรานะคะ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะมาปลูกผักสวนครัวค่ะ เพราะว่าผักในบ้านของเรานะคะ ก็จะสะอาดปลอดสารพิษแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนมาปลูกผักกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย